ทุกกรสูตร เรื่องเปรียบภิกษุเหมือนเต่าหดอวัยวะไว้ในกระดอง เทวดาองค์หนึ่งกล่าวภาษิตว่า คนโง่บำเพ็ญสมณธรรมได้ยาก เพราะสมณธรรมเป็นความเข้มงวด พระพุทธองค์ตรัสว่า คนโง่บำเพ็ญสมณธรรมสักเท่าไรก็ตาม เมื่อยังหักห้ามจิตไม่ได้ เขาก็ตกอยู่ในอำนาจของความดำริทั้งหลาย จะข้องขัดกับทุกๆอารมณ์ ส่วนภิกษุย่อมหยุดยั้งความคิดนึก ไว้ได้เหมือนเต่าหดอวัยวะไว้ในกระดอง ไม่ให้ตัณหาและทิฏฐิรัดรึงได้ ไม่เบียดเบียนใคร จิตสงบเย็น ไม่จ้องจับผิดใครๆ จบ ทุกกรสูตร